สวัสดีครับ มาพบกับผมไก่ชนบรรหารฟาร์มครับ ก็มาเจอกับผมกับบรรยากาศช่วงเย็นๆ เหมือนเช่นเคยทุกทีนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ฝนเพิ่งตกเสร็จก็เลยบรรยากาศก็เลยแบบชื้นๆครึมๆดินเปียกๆนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาให้ความรู้เพื่อนๆเหมือนเช่นเคยนะครับคือแต่ว่าวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องการถามมาแล้วก็ตอบกลับไปนะครับ แล้วก็ในมุมมองของเพื่อนแต่ละคนว่าคิดอย่างไรกันหรือผมคิดยังไงกันเนาะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคำถามวันนี้ผมจะมาตอบคำถามอะไรมาพูดคุยอะไรกับเพื่อนๆกัน นะครับ ไปดูกันครับ ครับก็สำหรับวันนี้ก็จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆเหมือนเช่นเคยครับ ถามตอบมา แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนาะ ก็มีเพื่อนๆถามเข้ามากันว่าเอ้ย พี่ไอเรื่อง ยอดเดิมพันในการชนเนี่ย มันใช่เอามาวัดความเก่งของไก่ได้ไหม ตัวนี้เหรอ ตัวนี้ก็50-50นะสำหรับความคิดผมนะ ก็คือว่า จะมองยังไงจะพูดยังไงดีเอาเริ่มต้นอย่างนี้แล้วกัน ก็ต้องดูก่อนว่า เจ้าของไก่คนนั้นน่ะ เจ้าของของไก่ตัวนั้นน่ะ เขาเป็นคนรากฐานเป็นยังไงหนึ่งเป็นคนร่ำรวยอยู่แล้วเขาก็สามารถชนแพงได้ชนเป็นล้านได้ ก็เป็นแค่เศษเงินของเขาเขาก็สามารถชนได้ นะครับ ก็ จะบอกมองในมุมนี้ก็ได้ หรือว่าเราจะมองอีกมุมนึงว่าอุ้ยเพราะไก่เก่งเขาเลยต้องชนล้านก็ได้นะครับก็จะตอบว่าใช่ทั้งหมดเลยมันก็ไม่ใช่นะครับ แล้วก็ไอ้ไก่ที่ตีถูกๆจะบอกว่ามันไม่เก่งหรอก แบบนี้ก็ไม่ใช่เราก็ต้องไปมองว่า เจ้าของไก่เนี่ยพื้นเพเป็นคนมีตังไหมหรือไม่มีตัง ถ้ามีตังแต่เขามีไม่มากอ่ะเขาก็ตีแค่หมื่นแค่แสนแค่เท่านี้ นะครับเราก็ต้องมองแบบนี้มองเป็น2กรณีเนาะ ก็เอาง่ายๆอย่างนี้ผมจะให้ แนวคิดไว้แบบนี้แล้วกัน ถ้าเป็น บ่อนแถวแถวบ้านนอกเนาะบ้านนอกหรือไม่ใช่ในเมืองใหญ่เนี่ยเราก็ต้องมองก่อนว่า คู่แสนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นไก่เกรด AA ทั้งนั้นเลยแหละไก่ที่ตีแสนนะชนแสนนะ เพราะว่าแถวแถวบ้านนอกเนี่ยทุนทรัพย์เขามีไม่สูง ทีนี้เนี่ยเขาก็จะมองว่า ตีแสนเนี่ยก็มากละเราก็ต้องมองพูดกันแบบนี้นะว่าแค่เงินแสนเนี่ยก็ถือว่าเป็นจัดเป็นเกรด AA แล้วนะถ้าเป็นแถวบ้านนอก แต่ถ้าเป็นแถบในเมืองหรือในกรุง ในเมืองใหญ่เนาะ ไอ้คู่แสนแสนเนี่ยเป็นคู่เขาเรียกว่าเรียกน้ำย่อยเฉยๆไอ้คู่ล้านคือกลางๆไอ้10 ล้านเนี่ยคือพวกเกรด A นะครับเราก็ต้องมองแบบนี้ ก็เราจะมาเอามาวัดทั้งประเทศหรือ ทั้งทุกบ่อนเลยทุกสนามเลยมันก็ ไม่ได้เนาะก็ต้องพูดคุยกันแบบนี้ว่า ประมาณนี้แต่จะให้ดีเนี่ยถ้าอยากรู้ข่าวสารวงการว่าไก่ตัวนี้เป็นยังไงให้เราพยายามติดตามเนาะ อย่างสมมุติว่าคุณชอบซุ้มที่หนึ่งอยู่คุณก็ติดตามดูว่าเกรดไก่เขาเป็นยังไงยังไงยังไง แล้วถ้าอยากรู้จริงๆก็พิสูจน์โดยการซื้อลูกเพาะเข้ามาลูกเหล่าเข้ามา ว่าจะสู้ลูกเหล่าในบ้านคุณได้ไหม ถ้าสู้ไม่ได้ ก็แสดงว่า ไม่โอเคครับ เพียงแค่เขามีตังค์แล้วก็เขาสามารถชนแพงได้แค่เท่านั้นเอง หรือว่าคุณจะไปซื้อไก่เกรด ซุ้มโนเนมแต่เขาก็ ไปชนแสนบ้างชนหมื่นบ้างหรือชนหมื่นเป็นประจำ คุณก็ลองไปซื้อดู ว่าเกรดไก่ราคาหมื่นจะต่างกว่าราคาไก่เกรดเงินล้านมากไหม ก็แค่นั้นเองแต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าตีแพงมันก็จะได้ชื่อเสียงครับต้องอธิบายแบบนี้เนาะชื่อเสียงก็จะดี เขามาชื่อเสียงดีก็ไม่ได้หมายความว่าไก่จะดีทุกตัวเราต้องมองแบบนี้ด้วย ไม่รู้ว่าพูดออกไปประมาณนี้ไม่รู้ว่าจะมีคนมาสแตมหรือว่าจะมา <laughs> ถล่มกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเราเอาความจริงมาพูดเนาะก็คือว่าไก่ตีเงินล้านทุกตัวไม่ได้หมายความว่าเก่งต้องดูที่หน้าตักเจ้าของซุ้มด้วยนะครับไก่ตีเงินแสนเงินหมื่นไม่ได้หมายความว่าเขาจะห่วยแตก เจ้าของเขาอาจจะมีเงินตีแค่เท่านั้นแหละเขาก็เลยตีแค่เท่านั้นเฉยๆเนาะก็สำหรับคำถามวันนี้เนี่ยผมก็มาถามมาตอบมาพูดมาคุยกับ เพื่อนๆก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ยังไง เดี๋ยวถ้ามีอะไรอยากพูดคุยอยากถามก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมมาตอบให้ นะครับก็วันนี้ก็จะตอบเป็นภาพรวมๆฟังแล้วก็จะงงๆนิดๆแต่ก็ ไม่ว่ากันเนาะ โอเคครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับ